นิยายเรื่อง เกี้ยวใจ หวานรัก ตอนพิเศษ โต้หลิวพลุนพลันออกจากร้านไป ใจของเธอร่วงไปอยู่ที่ตาตุ่ม สองเท้าเล็กๆ ยังคงเร่งฝีเท้า เพื่อตรงไปโรงพยาบาลที่ตั้งอยู่ฝั่งตรงข้าม หลังจากที่ได้รับโทรศัพท์จากพยาบาลว่านภัสเป็นลมล้มไปกองกับพื้น หมอณะหน้าซีดๆตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วค่ะ น่าจะเป็นเพราะอยู่เวรทั้งคืนด้วย เมื่อเช้าตอนราววอร์ด อยู่ดีๆก็ล้มพับลงไปเลย ตกใจกันทั้งหมอและคนไข้ ได้ยินแบบนี้ เธอก็ยิ่งเป็นห่วง อยากจะวิ่งไป แต่ได้รับสายตาจากบิดาเสียก่อน ท่านบอกว่าไม่ต้องตกใจ เพราะนภัสไม่ได้เป็นอะไรมาก ตอนนี้ท่านดูแลอยู่ เธอจึงคลายความกังวลใจลงไปได้บ้าง พักนี้ทั้งสามีและคนเป็นพ่อทำงานหนักเหลือเกิน อาจเพราะอยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้ง อย่าว่าแต่หมอเลย ขนาดร้านกาแฟ รวมไปถึงร้านอาหารคนก็ยังแน่นเต็มร้าน คงเพราะร้อนและไม่อยากอยู่บ้านกัน ก็เลยเลือกที่จะออกมานั่งข้างนอก ซึ่งบางร้านเขาก็ปิดกลับบ้านหรือไปเที่ยว ไม่แปลกใจเท่าไหร่ที่สามีตัวเองเกิดอาการวูบจนเป็นลม ทำงานหนักโดยไม่พักจนน่าเป็นห่วง แต่เหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ครั้งนี้เป็นครั้งแรก ปกติเขาอึดจะตายไป ก็อย่างว่าคนนะไม่ใช่หุ่นยนต์ คุณพ่อ โต้หลิวสาวเท้าเข้าไปหาบิดาของตัวเอง ท่านยืนยิ้มแต่ไกล คล้ายกับว่ายืนรอเธออยู่ก่อนแล้ว พี่ณเป็นยังไงบ้างคะ ไปดูเอาเองเถอะ ปองพบหัวเราะในลำคอ มองลูกสาวตัวเองที่มาในรูปแบบยังไม่ถอดผ้ากันเปื้อนเลยด้วยซ้ำ เห็นแล้วก็ทำให้นึกถึงเรื่องของตัวเองในอดีต เวลาที่แม่ของสาวๆมาเสิร์ฟข้าวที่นี่ ก็มาทั้งแบบนี้แหละ พักนี้พี่นะไม่ค่อยกินข้าวนะคะ กินน้อยลง บอกว่ากินอะไรไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นัก ช่วงนี้พี่เขาคงกินอะไรไม่ได้มาก หลิวดูแลพี่เขาด้วย แล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองดีๆ คนเป็นพ่อลูบศีรษะบุตรสาวของตัวเอง เผลอแป๊บเดียว ลูกๆของเขานั้นเป็นฝั่งเป็นฝากันไปหมดแล้ว นี่คือสิ่งที่ปองภพเคยคิดว่ามันยากที่จะทำใจยอมรับ แต่ตอนนี้เขามีความสุขยิ่งกว่าอะไร ที่เห็นลูกอยู่กับคนที่ตัวเองรัก และผู้ชายพวกนั้นก็รักลูกๆของเขาเช่นกัน ท่านพาเธอมายังห้องพักแพทย์ ณภัสคงจะนอนอยู่ในนั้นชั่วคราว เมื่อก่อนแล้วก็ชอบหาข้ออ้างไปเคาะประตูเรียกเธอ บอกว่าเหนื่อย ของีบอีกหน่อย ทางที่โรงพยาบาลมีห้องพักสำหรับคุณหมอที่ต้องอยู่เวรอยู่แล้ว หลิวเป็นลูกสาวที่พ่อภูมิใจคนหนึ่ง พ่อรักหนูนะลูก เรื่องนี้ให้คนสองคนคุยกันเองมันน่าจะดีกว่า พ่อต้องไปตรวจคนไข้ต่อวันนี้ไม่ได้อยู่เวรก่อนกลับบ้านพ่อจะแวะเข้าไปหาก็แล้วกัน หลิวก็รักคุณพ่อค่ะตั้งใจทำงานนะคะพูดเหมือนแม่ไม่มีผิดปองภพหัวเราะร่วนนรีการเผื่อแผ่นิสัยส่วนตัวให้กับลูกทุกคนลูกสาวสี่คนมีส่วนคล้ายภรรยาอย่างละนิดอย่างละหน่อยแล้วแบบนี้จะไม่ให้เขารักเขาหลงลูกได้อย่างไรกันก็หลิวเป็นลูกคุณพ่อกับคุณแม่นี่คะท่านยกมือลูบศีรษะอีกครั้งเป็นความอบอุ่นที่เธอได้รับเสมอตั้งแต่ยังเล็กๆแถมนภัสก็ยังชอบทำกับเธอแบบนี้เหมือนกันมือน้อยๆเคาะประตูเป็นการเบิกทางขออนุญาตเข้าไปแต่พอเปิดเตรียมตัวจะก้าวเข้าไปแล้วกลับต้องชะงักเมื่อเห็นใครอีกคนอยู่ในห้องด้วยมาแล้วเหรอพี่พลิกพี่เขยของเธอก็อยู่ในห้องกับนภัสที่ตอนนี้ยังคงมีสีหน้าที่ซีดเซียวเขายิ้มกว้างเมื่อเจอหน้ากันถ้าเหมือนจะลุกมาหาแต่เธอก็รีบพุ่งไปแทนเสียก่อนเป็นยังไงบ้างคะหัวไม่ได้ฟาดอะไรใช่หรือเปล่าชายหนุ่มส่ายหน้าแล้วเอาแต่ยิ้มสมองพี่นะเพี้ยนไปหมดแล้วเหรอคะพี่พลิกอาจจะเป็นแบบนั้นส่วนนะลองทำตามที่พี่บอกก็แล้วกันได้เรื่องยังไงบอกพี่ด้วยประตูห้องถูกเปิดและปิดลงอีกครั้งตอนนี้เธออยู่กับนภัสสองคนความกังวลใจในตอนแรกเลือนหายไปแล้วพอเห็นว่าเขาปลอดภัยดีแต่ก็ยังอดห่วงไม่ได้จริงๆพี่นะกินข้าวบ้างช่วงนี้กินน้อยลงมากเลยนะคะ หลิวเอื้อมมือไปคว้ามือบางมากุมเอาไว้เขารู้สึกแบบนี้มาหลายวันติดๆกันแล้วคิดแค่ว่าพักผ่อนน้อยจริงๆอย่าเรียกว่าพักผ่อนเลยให้เรียกว่าไม่ได้พักน่าจะดีกว่าเมื่อเช้าอาการออกหนักสุดหน้ามืดวิ่งเวียนศีรษะอาหารที่ชอบชอบบางอย่างกลับกินไม่ได้นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้เขากินอะไรได้น้อยลงเป็นอะไรคะเรียกแล้วก็ไม่ยอมพูดต่อพี่ไปตรวจดูแล้วพี่ไม่ได้เป็นอะไรมากแค่ร่างกายไม่ได้รับการพักผ่อนน่ะเห็นหรือเปล่าล่ะรักษาคนอื่นได้แต่กลับละเลยสุขภาพของตัวเองเข้าใจว่าเป็นหน้าที่นะคะแต่ก็อยากให้พักผ่อนบ้างวันไหนได้หยุดหรือพักก็ควรจะนอนอยู่บ้านไปไม่ต้องมาช่วยอะไรหลิวหรอกค่ะเสียงหวานใสเริ่มเทศนายาวขึ้นเรื่อยๆโดยไม่มีทีท่าว่าจะหยุดหากเขาไม่รีบพูดแทรกขึ้นมาเสียก่อนทางวิทยาศาสตร์ตรวจทางพี่อาจจะไม่เจอแต่หลายคนเดากันว่าโหนกแก้มสากระเลือกขึ้นเล็กน้อยดวงตาผาระยับแอบมองไปอย่างหน้าท้องของภรรยาพี่อาจจะแพ้ท้องแทนเมียว่ายังไงนะคะท้องเหรอโต้หลิวเบิกตากว้างหลิวเนี่ยนะหลิวก็รู้หลังๆพี่ไม่ได้คุมแล้วประจำเดือนขาดไปบ้างหรือเปล่าคนตัวเล็กนั่งนิ่งพยายามคิดทบทวนครั้งสุดท้ายที่มันมาวันที่เท่าไหร่เธอก็จำได้ไม่แม่นเท่าไหร่นักเพราะประจำเดือนของเธอมาแทบไม่ตรงกันเลยเลื่อนไปเลื่อนมาตลอดเวลา จริงๆแล้วเดือนที่แล้วไม่มาค่ะแต่มันก็เคยเป็นแบบนี้มาก่อนคำตอบของเธอทำให้ณภัทรชื่นใจขึ้นมาบ้างแต่เดือนนี้ก็ยังไม่มาใช่หรือเปล่าครับยังค่ะตอนนี้หัวใจของเธออิ่มเอมมีความหวังขึ้นมาเล็กน้อยพี่นะขามันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ณภัทรยื่นหน้ามาจูบเรียวปากบางแผ่วเบาแล้วส่งยิ้มอบอุ่นให้เหมือนเคยการกระทำเหล่านี้คล้ายปลอบโยนและให้กำลังใจเธอในคราวเดียวกันเขาเป็นผู้นำที่ดีเข้มแข็งและมีเหตุผลมากพอสมควรอบอุ่นทว่าทรงพลังขี้อ้อนเธอในบางครั้งแต่ก็ยังกำราบเธอได้อยู่หมัดแท้จริงแล้วเธอน่ะแพ้ทางแพ้ใจผู้ชายคนนี้มาตั้งแต่ต้นไปตรวจเธอเพื่อความแน่ใจไม่มีอะไรเสียหายนี่ครับจะเสียใจหรือเปล่าคะถ้าไม่ได้เป็นอย่างที่หวังเอาไว้เธอกลัวว่านภัสจะเสียใจแม้ตอนแรกที่คุยกันไว้ว่าจะรออีกสักปีก็ตามแต่พอเขาเลิกคุมเธอก็พอรู้ว่าชายหนุ่มพร้อมที่จะเป็นคุณพ่อแล้วไม่เสียใจวันข้างหน้าก็ยังมีแต่ถ้ายังไม่มาอีกก็ช่างมันชีวิตนี้ได้เจอหลิวก็ถือว่าโชคดีแล้วครับโต้หลิวอมยิ้มเอนกายหาคุณหมอสุดหล่อวางศีรษะไว้บนไหล่ที่ใช้ปกป้องเธอมาตลอดหลิวก็โชคดีค่ะที่ได้เจอผู้ชายดีๆอย่างพี่นะไปเถอะไปตรวจกันพี่จะไปกับหลิวเองครับผลที่ออกมาทำเอาคุณหมอผู้ที่ถูกลือว่าแพ้ท้องแทนเมียถึงกับยิ้มกว้างทั้งวันโต้หลิวกำลังตั้งครรภ์ได้หกสัปดาห์แล้วเรื่องนี้เป็นหัวข้อหลักที่พูดคุยกันในโรงพยาบาลแทบทั้งวันสาวๆพยาบาลรวมถึงคนไข้บางคนที่แอบเหล่มองคุณหมอนะถึงกับกรีดร้องกันระงมคนอะไรรักเมียเกินหน้าเกินตาคุณหมอนะคุณหมอแอบจองไว้ตั้งแต่หมอนะเข้ามาทำงานที่นี่ตั้งแต่ตอนแรกฉันเห็นแล้วจำได้ว่าเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเจ๊หวานแกเอ้ยได้เป็นเมียหมอนะชีวิตนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วอิจฉาน้องหลิวเหลือเกินชาติก่อนสงสัยคงจะกู้โลกเอาไว้พวกเราก็กินแห้วกันไปเพราะฉันได้ยินมาว่าที่หมอนะเลือกที่จะเรียนหมอน่ะเป็นเพราะว่าน้องหลิวชอบผู้ชายเหมือนหมอป้องพูดแล้วก็ปวดใจลูกสาวของหมอป้องสวยๆทุกคนโปรไฟล์ก็เลิศเห็นน้องหลิวไม่ได้ทำงานอย่างที่เรียนมาแต่จริงๆแล้วน้องจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งคณะบัญชีเลยนะคะน้องหลิวเรียนที่เดียวกับน้องสาวของเพื่อนฉันน่ะจริงเจ้าค่ะนี่ยังไม่รวมสมบัติของคุณปู่กับคุณตาของเธอนะเป็นถึงเจ้าของไร่ชากับไร่ผลไม้ติดอันดับจังหวัดเชียวนะยะหลายคนคงไม่รู้เพราะครอบครัวนี้ขยันทำมาหากินจริงๆแล้วชีวิตของพวกเขาน่ะไม่ต้องทำงานก็มีกินมีใช้ไปทั้งชาติพี่สาวของฉันเคยบอกว่าเมื่อก่อนหมอป้องก็ออร่าพุ่งแรงเหมือนกับหมอนะนี่แหละน่าอิจฉาเนอะหมอวีก็หล่อลากน่ากินเสียใจที่ไม่แม้แต่จะมองตากันลูกสาวบ้านนี้ทำบุญด้วยอะไร แม้แต่น้องไผ่ก็ยังได้แฟนดีงามไม่แพ้พี่ๆวันก่อนวันที่ฉันหยุดนาเลยไปนั่งชิลที่ร้านพี่นุหล่อมากหล่อกว่าตอนเด็กเสียอีกตอนนี้หล่ออย่างกับหลุดออกมาจากนิตยสารมัวแต่สุมหัวกันแยกย้ายกันไปทำงานได้แล้ววงเป็นอันแตกเมื่อหัวหน้าพยาบาลเดินมาได้ยินเสียงซุบซิบพอดีสามสาวพากันยิ้มหน้าเจือนเมื่อเห็นว่าข้างๆหัวหน้าคือใครหมอนะไม่เป็นอะไรหรอกครับนภัสยิ้มให้เพราะเท่าที่ฟังมาสามคนนี้ไม่ได้นินทาว่าร้ายอะไรยิ่งฟังเขาก็ยิ่งทำให้รู้ว่าตัวเองนั้นโชคดีที่ได้ต้นหลิวมาครอบครองผู้หญิงหลายๆคนอิจฉาต้นหลิวแต่หมอหลายๆคนก็อิจฉาเขาเช่นกันพวกเรายินดีด้วยนะคะแต่แม้หมอณเป็นแบบนี้ทำเอาพวกเราตกใจกันยกใหญ่หนึ่งในสามสาวเอ่ยปากขึ้นขอแค่ได้คุยกับคุณหมอในดวงใจแค่นี้ก็ทำให้วันทั้งวันไม่น่าเบื่ออีกต่อไปแล้วหมอหล่อๆในโรงพยาบาลเปรียบเสมือนอาหารตาอาหารใจสำหรับพวกเธอส่วนมากใจดีเสียด้วยแม้ว่าหลายคนจะปากกันไกลแต่ก็ยังคงชอบเพราะว่ามันมีเสน่ห์ขอโทษที่ทำให้ตกใจกันนะครับแต่อะไรที่เป็นแทนหรือเจ็บแทนน้องเขาได้ผมก็ยินดีนะครับประโยคเดียวซัดความหวังอันริบหรี่ของสามสาวราบเป็นหน้ากองหัวหน้าพยาบาลได้แต่ส่ายหน้ายิ้มยิ้มพวกนี้ชอบคุยหยอกล้อกันหอมปากหอมคอแต่ถ้าโดนหมอแจกยิ้มให้ก็ชอบแอบมากรีดการ์ดกันยกใหญ่เลยไม่รู้ว่าแค่เล่นๆหรือคิดจริงจังฝากด้วยนะครับต้องไป โอ พี ดี ต่อเสร็จแล้วจะได้กลับไปกอดว่าที่คุณแม่ให้ชื่นใจไม่น่าเชื่อว่าความฝันของเด็กผู้ชายคนหนึ่งจะกลายเป็นจริงขอบคุณเด็กแก้มป่องในวันนั้นที่ในวันนี้กลายมาเป็นสุดที่รักของเขาน้องหลิวของพี่นะจบไปแล้วนะคะกับเกี้ยวใจหวานรักตอนพิเศษเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนเอาความน่ารักเล็กๆน้อยๆของทั้งคู่มาให้ทุกคนได้ฟังกันไม่รู้เลยนะคะว่าจะอิจฉาใครดีระหว่างน้องหลิวหรือพี่นะอันนี้ก็เป็นตอนพิเศษตอนสุดท้ายที่จะลงของเรื่องนี้แล้วนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาตลอดเลยยังไงก็ถ้าอ่านผิดพลาดตรงไหนไปยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะแล้วก็ฝากทุกคนคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนอ่านแล้วก็อย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ